ไอ้ก๊อฟไอ้ผู้ชายเฮงซวย มันต้องโดนแบบนี้ซะบ้างแหละ เอาอีกเพิ่มอีกมีเยอะเลย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ว้าย บึมบัม
เฮ้ย นี่
อุ้ย
ห้องน้ำชายนะ เข้ามาได้ไงเนี่ย
คุณฉัน คุณช่วยฉันหน่อย ช่วยฉันแป๊บนึงเร็วๆมานี่ก่อน
อะไร เฮ้ยนี่ เดี๋ยว
แป๊บนึง
เฮ้ย นี่ คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ ไม่น่าเข้ามาในนี้
คุณ ฉันขอโทษนะ ฉันขอตัวนะ
เฮ้ย จะหนีไปไหนครับ
ฉันไม่ตั้งใจอุ๊ย เฮ้ย กระดุมขาดเลยอะคุณ ฉันขอโทษฉันไม่ตั้งใจอะ พี่
ครับ
เสื้อตัวนี้เท่าไหร่อะ
300 บาทครับ
150แล้วกันเนาะ
โหน้องอย่าต่อเลย200แล้วกันเอ้า
เอางี้แล้วกันตัวละ50เดี๋ยวหนูซื้อ4ตัว
ฮะ50 บาท
นี่ต่อเกินไปหรือเปล่า
ไม่ได้อะน้องพี่ไม่ได้เลยนะตัวละ50อ่ะ
ถ้าไม่ขายหนูก็ไม่เอาหรอก
เฮ้ยเดี๋ยว เออ ก็ได้ครับ50ก็50
นี่พี่ใจดีว่ะ เอา4ตัวนี้นะ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงคนนี้น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย
แอร์นี่ ไม่เจอกันนานเลยนะ อันนี้ใคร แฟนใหม่เธอเหรอ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาชอบผู้ชายสายหวานแล้วเหรอ
<laughs> ก็แหม ใครมันจะไปหล่อแบบพี่กอล์ฟล่ะคะ
ชื่อกอล์ฟเหรอ
ก็ใช่นะสิ พี่กอล์ฟ <coughs> เขาก็คือเจ้าของบริษัท JTP Group ไง คุณกอล์ฟอะ แล้วพอดีว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยที่รักของฉันเขาจะพาฉันไปงานประมูลการกุศลนะ
นี่ไง เสียใจละสิ <laughs> นี่จะบอกอะไรให้นะ ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเธอไม่เลิกกับฉันเนี่ย วันนี้คนที่ฉันจะพาไปก็คงเป็นเธอไปแล้วล่ะ
งานประมูลเนี่ยที่จัดที่บริษัท DOI Group หรือเปล่าครับ
ทำไม หรือว่านายอยากจะไปด้วยงั้นเหรอ <laughs> ถ้าเกิดว่านายขอร้องฉันเนี่ย
พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ผมอยากไปดูคุณก๊อฟเนี่ยประมูลสินค้าที่นั่น
สงสัยยังจะไปเปิดหูเปิดตาละค่ะพวกวันนอกอะ <laughs> ที่รักคะเราไปหาชุดใส่เข้างานประมูลกันดีกว่าค่ะ
เฮ้ย ทำไมนายพูดอะไรไม่คิดแบบนี้ฮะ งานใหญ่ขนาดนั้นแล้วคนอย่างฉันจะไปได้ไงเล่า
ไม่ต้องห่วงหรอก ก็แม่ฉันเนี่ยเป็นแม่บ้านอยู่ที่นั่น
นี่พวกเธอสองคนเข้ามางานนี้ได้ไง อย่าบอกนะ ว่าไปแอบขโมยบัตรเชิญเขาเข้ามา
โทษทีนะ พอดีว่าแฟนฉันเนี่ยเก่ง
คุณก๊อฟครับ สองคนนี้เขาคือใครอะครับ
ก็แค่คนบ้านนอกสองคนน่ะไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก
การประมูลจะเริ่มต้นณบัดนี้ครับนี่คือผลงานชิ้นเอกของนักออกแบบระดับประเทศ Heart of the Earth ครับ ราคาประมูลเริ่มต้นที่1 ล้านบาทครับผม
โห สวยเนาะ
2 ล้าน
เฮ้ย เราแค่มาเฉยๆนะจะประมูลทำไม
คุณผู้ชายท่านนี้ประมูลเริ่มต้นที่2 ล้านบาทครั้งที่1ครับ
ที่รักคะฉันอยากได้สร้อยเส้นนี้อะค่ะ
ระดับคุณก๊อฟเนี่ย น่าจะใจใหญ่นะครับ
2 ล้านบาทครั้งที่2ครับ
เอาไงดี
นี่คุณ ผมจะบอกอะไรให้นะ ไอ้ของที่เอามาประมูลเนี่ย คุณภาพแย่ๆทั้งนั้นอย่าไปสนใจเลยนะ
2 ล้านบาทครั้งที
ฉันไม่ส่น3 ล้านค่ะ
ทางคุณก๊อฟ3 ล้านบาทครั้งที่1ครับ
4 ล้าน
5 ล้านค่ะ
6 ล้าน
เฮ้ย นายเล่นใหญ่ไปแล้วนะ
คุณไม่ต้องประมูลแล้ว
7 ล้านค่ะ
7 ล้านบาทครั้งที่1ครับ7 ล้านบาทครั้งที่2ครับ7 ล้านบาทครั้งที่3ครับปิดประมูลครับ สร้อยคอเส้นนี้7 ล้านบาทเป็นของคุณก๊อฟครับผม
ครับงั้นเดี๋ยวค่าใช้จ่ายทั้งหมดส่งไปที่บริษัท JTP Group ได้เลยนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับคุณก๊อฟ สร้อยเส้นนี้ราคาต้องจ่ายณที่ประมูลนะครับ
ทำไมล่ะครับ หรือว่า นี่ไม่ใช่คุณก๊อฟตัวจริง
ฉันนี่แหละก๊อปตัวจริง
งั้นเหรอ ถ้าเป็นก๊อฟตัวจริงเนี่ย ก็จ่ายเลยสิมัวรออะไรล่ะ
หื
คุณก๊อฟครับ ผมไปตรวจสอบมาแล้วครับ คนที่แอบอ้างตัวคุณ คือคนขับรถคนใหม่ที่บริษัทหามาครับ เขาเห็นว่าคุณยังไม่กลับไปต่างประเทศ ก็เลยแอบเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านของคุณ แถมยังเอารถคุณออกไปขับ แอบอ้างตัวคุณหลอกผู้หญิงคนอื่นด้วยครับ
นี่ นายคือคุณก๊อฟตัวจริงเหรอ คุณก๊อฟครับคือ ผมผิดไปแล้วนะครับคืออย่าโกรธผมเลยนะครับคือคุณก๊อฟครับ
แกแอบบุกรุกบ้านฉัน แถมยังแอบอ้างชื่อฉันและหลอกลวงคนอื่นด้วย ไปอธิบายเรื่องนี้กับตำรวจที่สอนอแล้วกันนะ
คุณก๊อฟ
เอาตัวมันไป
คุณก๊อฟคือผมอธิบายได้นะครับคุณก๊อฟ คุณก๊อฟครับฟังผมก่อนเฮ้ย
ถ้าคนนั้นแอบอ้าง แสดงว่ารถก็
นี่เดี๋ยว จะไปไหนฮะ เรื่องรถผมเนี่ย จะชดใช้ยังไงครับคุณแฟน
ขอโทษนะครับคุณก๊อฟ สร้อยเส้นนี้ใครเป็นคนจ่ายครับ
เรามีเรื่องต้องคุยกันนะ นี่เลย มา
คือฉันขอโทษ
นี่
เดี๋ยวสิครับคุณก๊อฟคุณก๊อฟชนะการมาครับคุณก๊อฟ